สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER TikTok channel นะครับผมและในที่นี้ผมก็อยู่ในแอปของอะไรวะเป็นแอปของที่เป็นเกมของผู้หญิงนะผมก็นะครับเป็นผู้หญิงก็สวยมากนะผมโอ้ยน่ารักนะเนี่ยซึ่งอันนี้นะผมจะมาเล่นคนนี้นะเพราะว่ามันจะมีหลายที่นะผมนะครับก่อนที่จะเล่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผมโอเค เล่นจากมันมีด่านแรกนะผมมันจะมีไปสถานที่ก็ได้นะผม โอเคไหนทำอะไรได้นะครับไหนดูดิ โอ้โห โอ้น่ารักนะไหนดูดิไหนดูดิ โอ้น่ะโอเค อ๋อ what the fuck กดผิดนี่ไงไหนดูดิ ไหนกดดูดินี่ไงกดได้ไหม นี่ไงโอ้โห น่ารักนี่เนี่ย นี่ไงกด2ทีปุ๊บก็ตกใจนะผมมา มันสามารถเปลี่ยนชุดได้นะผมมาเปลี่ยนชุดอันแรกก่อน งอไปชุดไปเที่ยวนะผมไหนดูดิ อันนี้มันจากไอจากไปโหลดจากมาญี่ปุ่นมานะผมนี่ไงมีชุดบิกินี่นะผม what the fuck ใส่เสื้ออันนี้ไปก่อนกันแล้วกันในสุดติ่งนะผม นี่ไง นี่ครับ นี่ไงสวยมากนะครับน่ารักนะ โอเค มาเดี๋ยวขออันแรกก่อนนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก่อนนี่ นี่ไงก็น่ารักนะน่ารักใช้ได้ไหนดูดิ นี่ไง นี่ไง โอ้น่ารักเนี่ย น่ารักเนี่ยขอมันเปลี่ยนชุดที่โอ้น่ารักเนี่ยโอ้สุดติ่ง นี่ไง ไปที่สถานที่นะผมนี่ไง นี่ไง ไหนดูดินี่ไง ไหนดูดิกดน่ารักนะ สวยมากนะคุณผู้ชมมาสถานที่นะผมไม่ โอ้น่ารักเลยผมไปโหลดจากประเทศอะไรวะประเทศญี่ปุ่นนะผมน่าจะใช่นะครับ โอเค อ๋อไปเรียนนะครับผมแล้วก็ไอ้ครับผมก็จะเป็นห้องของผู้หญิงคนนี้นะผมใน ไง แล้ววันนี้ นี่ไง น่ารักนะ อ๋อหนีไปแล้วนะผม what the fuck โอเค อ๋อเป็นสวนสาธารณะจริงด้วยนี่ไง นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมก็นะครับมันยังไม่หมดนะผมมันจะเพิ่มอีกทีนะผมมา ในอ๋อตรงนี้นะผม นี่ไงสวยมากนะครับเหมือนภาค cutscene นะผม อ๋อนี่ไงน่ารักใช้ได้ นี่ไง นี่ไงมีกดอะไรได้ไหมนะผมไม่สวยมากนะผมเท่จัด มีอะไรมั่งตรงนี้มีอันนี้ครับผม สบายจังเลย นี่นะครับไหนกดทำอะไรได้นะผมนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ยน่ารักนะเนี่ย มัน จะมีแค่นี้นะผมเดี๋ยวตรงนี้แล้วแต่ยังไม่ได้ลองไปนี้ที นี่ครับก็นี่เลยไม่โอ้โหสถานที่นะผม นี่นะ มันจะได้ประมาณนั้นนะผมนี่ไงมาลองอันนี้ดิ นี่ไง นี่ไงนี่ไง น่ารักเนอะ โทษทีอาจจะกดผิดนะผมไม่ใส่ชุดนี้พามไปก่อนก็แล้วกันนี่ นี่ไง นี่ไง นี่ไงน่ารักนะโอ้ยครับถ้าใครชอบนี้ของเกมนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยครับต้องลาไปก่อนสวัสดี